ราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนจากเมื่อวาน เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวมาราคาปรับลดลงไปทันทีที่ หนึ่งร้อย บาทจากเมื่อวานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่สิบสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท เรามาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันยี่สิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ หนึ่งพัน บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ สองพันห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทองสิบบาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าพัน บาทจะรวมเป็น สองแสนหกหมื่นหกพัน บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นมาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ